สวัสดีครับ วันนี้ 30 ตุลาคม พศ 2564 ครับ ปลายฤดูฝนแล้ว อุบลปลอดภัยจากพายุเกี้ยนหมู่ นึกว่าจะมาถึงอุบลมันหายไปไหน ไม่ถึงแม้กระทั่งจังหวัดยโสธรทั้งที่มันท่วมชัยภูมิขอนแก่น มหาสารคามร้อยเอ็ดป้วนเปี้ยนอยู่นิดเดียว ไม่ข้ามเสรภูมิ ไม่สู่ยโสธรหายไปแล้ว ปีนี้อุบลปลอดภัยเป็นปีที่2นะครับ นึกถึงพี่น้องชาวจังหวัดเลยครับ เพราะว่าเมื่อวันที่ 18 19 20 21 พระเดชพระคุณหลวงพ่อสงบกุศลจิตโต พาผมไปทัวร์ที่เมืองเลย ไปที่วัดป่าผาหวายกับวัดสวนห้อมนะครับ ไปวัดป่าผาหวายศิษยานุศิษย์ชาวบ้านที่เป็นลูกศิษย์ต่างก็มาต้อนรับแล้วก็เล่ารายละเอียดให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อสงบกุศลจิตโตฟังกับการต่อสู้กับไฟป่า ซึ่งเกิดการเผาทุกปี ผมก็เลยไปดูวัดป่าผาหวายครับ อยู่ประมาณนี้เส้นเหลืองๆก็คือผมก็เลยลากล่องน้ำเล่นๆมันเป็นล่องบ้านผาหวายอยู่มุมนี้ครับ ซึ่งผมคุยกับพี่น้องชาวบ้านผาหวายเขาบอกว่าเขาเดือดร้อนมาก เดือดร้อนขณะที่ผมไปเดือนมีนาคมก็มีรถน้ำใส่ถังบรรจุถัง1 คิวบิกเมตร2ถังเป็นรถ6ล้อมั่งเป็นรถปิกอัพมั่งเอาน้ำไปขายชาวบ้านต้องซื้อน้ำอาบซื้อน้ำซักล้างซักผ้าชาวบ้านซื้อน้ำให้วัวควายกินในไร่มันสลดหดหู่ครับทั้งที่แม่น้ำเลยก็อยู่ไม่ไกลเดี๋ยวจะให้ดูแม่น้ำเลยนะครับเส้นสีฟ้านี่แม่น้ำเลยนะครับนึกถึงพี่น้องศิษยานุศิษย์หลวงพ่อสงบกุศลจิตโตหนึ่งก็คือสู้กับไฟป่าในเขตอุทยานแห่งชาติภูกระดึง 2 นึกถึงซื้อน้ำให้วัวกิน แสดงว่าแล้วแต่เทวดาจะโปรดประทานในฤดูฝน พอต้นปี 64 ประมาณเดือนกรกฎาคมมรสุมลูกแรกเข้ามาจังหวัดเลยฉลองก่อนเพื่อนครับน้ำท่วมจังหวัดเลยน้ำท่วมอยู่บนภูเขาผมดูไปหมดแล้วแหละมีน้ำท่วมมีแม่น้ำเลยมีแม่น้ำโขงมีร่องน้ำบนเชิงเขามาดูที่วัดป่าผาหวายครับจะเห็นร่องรอยของไฟป่าอยู่รอบวัดครับเป็นลานกว้างโอ้ยหลายหมื่นไร่นะครับนี่หลายหมื่นไร่ครับเป็นลานกว้างนี่เพราะฉะนั้นก็จะมีเขียวๆหน่อยอยู่บริเวณวัดก็เห็นร่องน้ำพวกเหล่านี้แหละลองลาก contour ดูครับผมก็จะเห็นความลาดเอียงของร่องนี้แสดงว่าแม่น้ำเลยอยู่นี่ก็ลาดเอียงไปลาดเอียงไปลาดไปลาดไปลาดไปหลักการมันมีอยู่เท่านี้เองว่าเวลาเราจะทำธนาคารน้ำใต้ดินต้องทำให้โดนร่องน้ำนี้มันไม่น่าจะยากแต่ละร่องก็มีลักษณะคล้ายๆกันแสดงว่าบ้านผาหวายนี่อยู่สูงมากผมลากแค่ contour นี้นะครับเพราะฉะนั้นลงมานี่ก็ขึ้นลงต่ำนะครับเริ่มขึ้นโนนนิดดึงนี่ครับก็จะเห็นร่องต่างๆที่ระบายน้ำทิ้งลงที่แม่น้ำเลยเส้นสีฟ้านี้ครับพอสแกนดูอีกปุ๊บอ่างเก็บน้ำน้ำเลย อ่างขนาดใหญ่ครับตะวันตกเฉียงเหนือนิดๆของวัดป่าผาหวายเส้นสีฟ้าก็คือแม่น้ำเลยครับพื้นที่ด้านล่างก็คืออุทยานแห่งชาติภูกระดึงครับโจทย์มันมีอยู่เท่านี้ว่าถ้าระบบเปิดขึ้นมาได้ขอวางมุมประมาณมุมนี้เพราะผมเห็นแล้วว่าเหนือเนี่ยเป็นร่องลึกเหวจะอยู่ในช่วงนี้ครับร่องลึกก็คือร่องนี้ร่องนี้ร่องนี้ก็คือร่องที่อยู่ด้านทิศเหนือพวกนี้ร่องต่างๆเหล่านี้ก็น่าจะเป็นระบบแต่ก็จะหามุมสวยๆที่สัญจรไปมาได้ทำระบบเปิดให้ได้คือขุดอยู่ตรงไหนก็ตามในพื้นที่นี้หลับตาขุดครับมีน้ำดันขึ้นจะอยู่บนที่สูงก็ไม่เกี่ยวนี่คือแม่น้ำเลยอาศัยการสร้างเครือข่ายกับแม่น้ำเลยครับผมลากอำเภอภูกระดึงไปถึงแม่น้ำโขงนี่คือเส้นแม่น้ำเลยน้ำทุกเส้นก็ลงแม่น้ำเลยจดอยู่เท่านี้ครับวัดป่าผาหวายก็ฝากพี่น้องพุทธศาสนิกชนครับอยากทำระบบปิดแหละครับระบบเปิดก็3หรือ4จุดประมาณนี้ขอเดินไปสำรวจเพื่อสู้ไฟป่าเอาแค่ใกล้ๆบริเวณวัดนอกวัดเหล่านี้ก็เขตอุทยานถ้ากรมอุทยานไม่อยากสู้กับไฟป่าก็มาเอาธนาคารน้ำเข้าไปนะครับจะลากล่องให้แล้วดีกว่าเราจะต้องไปดับไฟลากล่องน้ำให้ครับพวกอ่างพวกนี้ลากล่องน้ำให้นะครับเหล่านี้เป็นต้นดังนั้นพี่น้องพุทธศาสนิกชนก็มาช่วยกันก็แล้วกันเราไม่อยากจะไปสู้กับไฟป่าเป็นเทศกาลสู้กับไฟป่ามีคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเขาบอกว่าหลวงพ่อปีนี้ไฟใหญ่มาพวกผมสกัดกั้นเอาไว้มันเผาไป300ไร่หลวงพ่อก็เอามันไปไม่ไหวมันทั้งเหวทั้งหุบทั้งลึกทั้งน่ากลัวมันไม่มีน้ำมันเดือดร้อนมากหลวงพ่อก็บอกว่าเอาเท่านั้นแหละเท่าที่ทำได้อย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงนะครับการผจญเพลิงอยู่กลางป่านะครับก็อันตรายเหมือนกันทีนี้พอมาดูบ้านผาหวายมันน่าจะเป็นบ้านภัยแล้งแห่งชาติก็ว่าได้เพราะว่าอยู่มันอยู่ต้นน้ำเลยบ้านภัยแล้งแห่งชาติของอำเภอน้ำยืนก็คือบ้านห้วยแก้วนะครับนายกทองอินทร์ศรีห้าบุตรก็เอาน้ำไปแจกเอาน้ำไปแจกเอาน้ำไปแจกทุกครัวเรือนเลยถังแชมเปญก็เอาไปชั่งกิโลขายก็แก้ได้แก้ปี58ปี59มันก็สำลิดผลอันนี้ผมบอกว่าบ้านภัยแล้งแห่งชาติบ้านห้วยแก้วไม่ได้ซื้อน้ำให้วัวกินนะแต่ที่บ้านผาหวายซื้อน้ำให้วัวควายกินนะผมก็เลยปักหมุดเล่นๆไงบางทีผู้หลักผู้ใหญ่ได้เห็นความสำคัญไงถ้าผมได้ปักหมุดแล้วเนี่ยสั่งได้ด้วยมือถือสร้างร่องน้ำมรกตผ่ากลางบ้านสีฟ้านี้เพราะฉะนั้นเวลาผมจะสร้างร่องน้ำมรกตผมต้องมีตัวรีชาร์จให้ได้มุมน้ำลงจากเขาน้ำกลิ้งลงมานี่ผมบล็อกเลยเนินบริเวณนี้แหละครับต้องไปสำรวจน้ำลงสองด้านถนนด้านตะวันตกบล็อกไหลมาอีกน้ำลงมาจากเขาเพราะฉะนั้นเขาก็ทำไร่บนความแห้งแล้งเลี้ยงวัวเลี้ยงควายบนความแห้งแล้งเหล่านี้แหละที่ได้ซื้อน้ำให้วัวควายกินผมปัก1 2 3 4 5 6ประมาณ6หมุดก็คงจะไม่กี่ตังแต่ทุกหมุดก็เติมน้ำได้หมดทุกจุดไม่ให้น้ำเล็ดลอดกลิ้งลงไปให้ ฝังอยู่จมอยู่ใต้ดินเพื่ออะไรเพื่อให้ตรงนี้เป็นธนาคารน้ำผลสุดท้ายผมจะสั่งให้น้ำผุดอยู่กลางบ้านบ่อนี้ไหมแล้วก็มีร่องน้ำอยู่กลางบ้านสั่งให้เป็นมรกตได้เลยล้วงสะดือ 1.1.1.1 จุดนะครับเหล่านี้นี่คือจุดของบ้านผาหวายมีเท่านี้เองนะครับนึกถึงพี่น้องชาวผาหวายบอกว่าเดือนหมดฝนแล้วเตรียมกำลังเอาไว้สู้กับไฟป่าอีกมันก็หนักหนาสาหัสสากรรจ์เตรียมเงินเอาไว้ซื้อน้ำให้วัวกินก็หนักหนาสาหัสสากรรจ์พี่น้องก็ลำบากกับภาวะโควิดกับภาวะเศรษฐกิจในระดับนี้ก็อยู่ลำบากครับน้ำที่เคยท่วมก็จะไม่ท่วมถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่เล็กๆอีกจุดหนึ่งที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อสงบกุศลจิตโตพาผมไปก็คือวัดสวนห่อมวัดก็เลยปักหมุดให้มันอยู่ในเขตตำบลปลวนพุอยู่ตรงนี้เองหน้าผาสวยมาก <laughs> สวนหอมนะมีน้ำตกด้วยพอมีน้ำตกปุ๊บมันทำให้ผมนึกย้อนถึงพ่อหลวงนิกรไงพ่อหลวงนิกรได้รับข่าวจากทางไลน์น้ำผุดออกจากปากถ้ำโพธิสัตว์ปากในถ้ำโพธิสัตว์ผมยืนอยู่วัดป่าผาหวายนะครับผมมองไปทางคุนหมิงเมืองไทยนะครับบอกพื้นที่ตรงนี้สวยมากครับแล้วผมก็เลยค้นดูว่าจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ไหมมีน้ำใต้ดินไหมเอาสวนหอมเอาไว้ก่อนมันโดนทับไปหรือเปล่าสวนหอมอยู่ตำบลปวนพุครับตำบลปวนพุนี่ถามว่าเดือดร้อนไหมไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องพูดถึงมีลำห้วยปวนพุครับลำห้วยปวนพุเส้นสีเขียวครับเส้นสีเขียวลำห้วยปวนพุพอค้นดูลำห้วยปวนพุครับลอกแล้วเรียบร้อยครับความแห้งแล้งมาเยือนวังน้ำมีอยู่ทุก300 เมตร400 เมตร500 เมตรลองวัดดูนี่วังน้ำแต่ละวังนี่โดนถมไปหมดแล้ว300 เมตร400 เมตร500 เมตรเหล่านี้เป็นต้นนี่คือปวนพุพอผมมาดูปวนพุปุ๊บนี่เพราะว่าวัดสวนหอมอยู่ตรงนี้ไงนึกถึงญาติธรรมลูกศิษย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อสงบกุศลจิตโตที่มา take care ดูแลผมที่วัดนะครับก็นึกถึงว่าดูที่ปวนพุเป็นยังไงผมก็ปักหมุดพอผมปักหมุดเสร็จปุ๊บครับน้ำลงจากเขานะมันก็กลิ้งลงมาใส่เจ็ตสกีมาเลยผมก็บล็อกเอาไว้เขาก็ขุดบ่อเอาไว้ย้ายตรงนี้ก็ได้แต่ผมย้ายมาใหม่เพราะผมย้ายมาจุดนี้ผมได้2ร่องมานี่น้ำล้นจากนี่มานี่ผมได้2มุมมุม recharge จะแรงมากมันยังยิ่งต่อไปอีกนี่เขาขุดลอกหมดแล้วนี่ใส่เจ็ตสกีไปหมดเลยนี่ขุดลอกไปหมดแล้วพอขุดลอกไปหมดแล้วก็ดีเหมือนกันมันจะได้ดักตะกอนไงพวกนี้ทรายเต็มหมดแล้ววังน้ำเดิมแต่ก่อนอยู่มุมนี้รู้ยังไงรู้ด้วย sense พิเศษครับวังน้ำเดิมแต่ก่อนอยู่มุมนี้มุมโค้งมุมโค้งโค้งนี้ผมก็เลยดักจุดที่1มาดักจุดที่2มุมนี้น่าจะดีกว่าจุดที่2ปล่อยน้ำจากร่องนี้ปล่อยลงปวนพุด้านตะวันตกเก็บอีกลงจากเขาลงจากเขานี่ร่องหนึ่งนะครับนี่อีกร่องหนึ่งนะครับคนละร่องนะครับนี่ห่างกันนิดเดียวนี่ตรงนี้แสดงว่าตรงนี้เป็นเนินตรงนี้มานี่บล็อกตัวที่1มาเอาตัวนี้อีกนี่เห็นไหมมันจะเกิดสามเหลี่ยมไปโดยปริยายสั่งได้ร่องนี้ถ้าผมวางพิกัด1 2 3 4ร่องนี้จะกลายเป็นมรกตครับร่องนี้แหละครับตะวันออกหมู่บ้านผ่ากลางหมู่บ้านหลับตาขุดที่ไหนก็เจอน้ำแถบนี้ก็จะน่าจะเป็นพื้นที่ทำนาพื้นที่ทำไร่ก็จะอยู่บนเชิงเขาคือสวนยางพาราเป็นส่วนใหญ่บนพุมีอยู่เท่านี้ครับทีนี้ถ้ำโพธิสัตว์ครับตอบปัญหาของพ่อหลวงนิกรเวลาเราจะดูนะน้ำมันมาจากไหน ก็ให้เข้าใจว่ามรสุมลูกแรกที่มันท่วมจังหวัดเลย แม่น้ำเลยมีพลังล้นตลิ่งเขาทุกลูกซับน้ำได้เต็มที่โฟกัสดูหน่อยโพธิสัตว์อยู่ตรงนี้ผมมาเสริมตรงนี้นี่ถ้าโพธิสัตว์นี่น้ำล้นนี่ผมมาเสริมตรงนี้กับปวนพุนั่งกันบ้านเล่นๆนี่แหละพอผมค้นไปอีกปุ๊บผมก็จะเห็นมุมที่ไม่มีพลังไงคือร่องน้ำเปล่าๆถ้าผม recharge ตรงนี้ได้นะถ้ำโพธิสัตว์แต่มีน้ำล้นตลอดปีนะไม่ใช่ล้นเฉพาะมีมรสุมลากเส้นให้ดูไงเส้นนี้ก็เหมือนกันแหละนี่มานี่มีอ่างอยู่นี่ขุดเล่นๆนี่เอาขอบมันออกทางด้านนี้น้ำเข้ามานี่มันก็อ้อมหนีสิขอบด้านนี้ออกก็ขุดลงไปไม่รู้บอกใครเลยพอลากเล่นๆปุ๊บอันนี้มุมนี้ได้แล้วผมหาอีกมุมนึงผมเห็นหุบเขาหุบนี้นะด้านนี้ยอดเขาด้านนี้ยอดเขาดู contour ถ้าผมปักหมุดอยู่ตรงนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นก็เป็นตำแหน่งถังน้ำประปาของตำบลปวนพุแหละครับมุมนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็เกิดน้ำผุดออกมาจากป่าถ้ำตลอดปีสิครับมันจะเกิดอะไรตำแหน่งมันให้นี่แหละที่ผมบอกว่ามันเกิดจากอะไรก็ในห้วงมิถุนาหรือกรกฎามรสุมลูกแรกมาน้ำลมมรสุมนี่มันฝนตกทั่วจังหวัดเลยน้ำบนเขาลูกนี้นี่ผมบอกว่ามันเก็บได้มหาศาลอยู่ในแอ่งนี้นะมันก็เลยมีอิทธิพลต่อถ้ำโพธิสัตว์เท่านั้นเองเหล่านี้เป็นต้นนี้คือบริบทเล็กๆน้อยๆของตำบลปวนพุนะครับพอผมค้นดูคุณหมิงเมืองไทยคุณหมิงเมืองไทยถ้ำผางามพอผมค้นดูน้ำตกคือเป็นน้ำธรรมชาติที่เป็นน้ำตกจากขุนเขาเวลาผมค้นนี่ผมก็ต้องหาสาเหตุมันเกี่ยวกับถ้ำโพธิสัตว์ด้วยนี่ถ้ำโพธิสัตว์มีส่วนเกี่ยวข้องน้ำตกเพียงดินก็สวยมากอยู่บริเวณนี้นะน้ำตกห้วยเราน้ำตกสวนห่อมมันเป็นเครือข่ายกันหมดเลยมันสัมพันธ์กันหมดเลยกับทางใต้ดินมันผุดออกมาจากใต้ดินได้ยังไงทำไมมันไม่มีวันหมดมันก็มีธนาคารน้ำโดยธรรมชาติสร้างณวันนี้นี่มนุษย์จะต้องช่วยกันสร้างช่วยธรรมชาติมันก็พอค้นไอ้พวกนี่รอบๆสวนห่อมนี่มีน้ำตกห้วยเราน้ำตกเพียงดินน้ำผุดออกมาจากปากถ้ำโพธิสัตว์น้ำตกสวนห่อม4จุดแล้วค้นต่อไปอีกมันก็หาที่มาที่ไปเวลาผมหาที่มาที่ไปมันไม่ใช่ว่ามันเกิดขึ้นมาเองมันก็มีความเกี่ยวข้องกับน้ำตกหลายๆอันที่เกิดจากทางด้านภูเรือนะครับน้ำตกปลาบ่าปลามันบืนออกน้ำตกห้วยลาดน้ำตกเลยน้ำตกตาดเลยงาสัมพันธ์กันไหมกับน้ำตกสวนหอมมันก็ยิงมาหากันเป็นทอดๆอย่างนี้ดูมุมสิครับมันยิงมานี่ไล่ขึ้นไปอีกตายแล้วทีนี้น้ำตกเต็มเลยน้ำตกแก่งเกี้ยงแก่งนี่มันเกลี้ยงเกลี้ยงหมายความว่าไม่มีเลยน้ำไม่มีเลยแก่งนี่เกลี้ยงอ่อนหลอดอยากให้มันมีตลอดปีผมบอกว่าระบบธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยทำให้น้ำตกแก่งเกลี้ยงนี่มีนักท่องเที่ยวมาตลอดปีน้ำตกพึ่งจอมผา น้ำตกแก่งสองคอน น้ำตกวังตาด น้ำตกตาดผา น้ำตกมิตรภาพไทยลาว เหล่านี้เกิดจากแม่น้ำเหือง แม่น้ำเล็กๆกั้นระหว่างฝั่งลาวกับฝั่งไทย มันก็เปลี่ยนที่มาที่ไปให้น้ำจากซีกตะวันตกคือน้ำเหือง แล้วมองด้านบนก็คือแม่น้ำโขงครับลงมาช่วย เพราะฉะนั้นมันเป็นเครือข่ายกันเหล่านี้ บอกตรงๆนะครับ จังหวัดเลยนี่อยู่บนที่สูงอยู่บนภูเขา อุทยานแห่งชาติภูกระดึง เราสามารถสร้างเป็นอุทยานน้ำที่อุดมสมบูรณ์ เอาภูเขาเก็บน้ำไปทั้งลูก ไม่ต้องสู้กับไฟป่า เล่าให้พี่น้องเลยฟังมีโอกาสอยากจะไปเที่ยวน้ำตกเหล่านี้ภูกระดึง พบน้ำตกใหม่อีก น้ำตกเพ็ญพบกลางภูกระดึง อยากจะให้มีน้ำตกตลอดปีมันก็ไม่ยากผมวางตำแหน่งที่เดียว ซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องฝากกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเจ้ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม เป็นเจ้ากรมอุทยานแห่งชาติ กรมป่าไม้ต้องเป็นเจ้าภาพ เพราะเราแก้ภัยแล้ง ไม่ใช่เอาองค์น้ำไปแจก ไม่ใช่ไปขุดลอก ไม่ใช่ไปสร้างฝาย ต้องทำธนาคารน้ำใต้ดินทำที่ไหนทำที่ต้นน้ำเถอะครับ ถ้าต้นน้ำคุณจัดการจังหวัดเลยไม่ท่วม ถ้าต้นน้ำจัดการจังหวัดน่านไม่ท่วม ถ้าต้นน้ำยมไม่จัดการสุโขทัยไม่ท่วม เวลาฝนตกเยอะๆ เวลาฝนตกแรงๆ เราก็บอกว่าเป็นน้ำป่า พี่น้องคนไทยเดือดร้อนจากป่าจากน้ำป่า ถ้าจะแก้ภัยแล้ง มอบความไว้วางใจให้กับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้กับกรมอุทยาน ให้กับกรมป่าไม้ เข้าไปบริหารจัดการ หลังจากนี้ไปผมจะไปสายวัดครับศิษยานุศิษย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงปู่สิงห์หลวงปู่เทศหลวงปู่อ่อนหลวงปู่ขาวหลวงปู่ชอบหลวงปู่เหรียญหลวงพ่อพุธมากมาย รักษาผืนป่าเอาไว้ให้กับคนไทย เงินเดือนก็ไม่มีสักบาท ค่าจ้างก็ไม่มี นอกจากท่านรักษาป่าแล้ว หาน้ำให้สัตว์ป่ากิน ต้องเข้าไปช่วยชาวบ้าน สถาบันพระพุทธศาสนาเคยค้ำจุนประเทศไทย สมัยมิยาซาวะพระเดชพระคุณหลวงตามหาบัวต้องมารณรงค์ทองช่วยชาติ ก็ทำให้เศรษฐกิจของเราไปได้ราบรื่นณวันนี้ประเทศชาติกำลังบอบช้ำณวันนี้ประเทศชาติหาทางออกไม่ได้ สถาบันชาติ สถาบันศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์จะต้องอยู่คู่คนไทย ฝากพี่น้องพุทธศาสนิกชนมาร่วมมือกับวัดวาอารามต่างๆทำธนาคารน้ำใต้ดินครับ จะให้รัฐบาลมาทำตอนนี้ภาวะโควิดท่านนึกเอาเองก็แล้วกัน ไม่รู้จะใช้จ่ายเรื่องอะไร108,000ประการ ก็น่าสงสารรัฐบาล เรามีโอกาสอย่างงอมืองอเท้าออกมาช่วยพระครับ สวัสดีครับ